ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้พี่จุ๋มจะพามากิน แกงหัวปลา หัวปลาแซลมอนนะคะ เนี่ยนะ โอ้โห แล้วก็ต้องขอบคุณคุณ ปฏิวัติดวงแก้วนะคะ ที่กรุณาโชว์ให้กิน ให้ดูเนี่ยค่ะ ดูไข่ปลาเนี่ย พี่จุ๋มไปได้ไข่ปลามา โอ้โห นะคะ ไข่ปลา หัวปลานี่ไม่แพงนะคะ แต่ไข่ปลานี่เกิดมาก็ไม่เคยเห็นที่เนี่ย <laughs> คือคุณปฏิวัติ ดวงแก้ว แกกินหมกไข่ปลานะคะไปนึ่ง แล้วก็เอามาโชว์ให้เราดู พี่จุ๋มกินข้าวแค่นี้เองค่ะ เนี่ยค่ะ แค่นี้ แล้วเราก็ พูดออกมาก็เนี่ยไม่ได้กินนานแล้วเนาะเนี่ยแค่เนี้ย แค่กระดิกจิตนิดเดียวเนี่ย ปรากฏว่าไปเจอค่ะ โอ้โห เมื่อวานนี้ไป ช้อปปิ้งมานะคะ เนี่ยค่ะ เห็นหัวปลาไหม เนี่ยค่ะ หัวปลาทั้งหัวเลยค่ะเนี่ย แค่เนี้ย หัวทั้งหัวเลยค่ะ พี่จุ๋มชอบกิน ชอบดูดกระดูก <laughs> นี่ครีบมันนะ แล้วหัวปลานี่มีโอเมก้า3นะคะ เคย พี่จุ๋มว่า เมื่อวานก็นี่ก็กินให้ลูกดู ว่ามันอร่อยยังไงนะคะ ดูดหัวปลา ดูดลูกตาปลา <laughs> พี่จุ๋มเนี่ยมัน <laughs> ชาติก่อนคงเป็นสัตว์กินเนื้อ เหมือนบางคนเขาบอกว่า วางมีดบาดนิดนึง ไกลหัวใจค่ะ เมื่อวานนี้เนี่ยค่ะ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมลูกอะไร <laughs> ใครไม่เคยกิน ลองกินให้ได้เลยค่ะ อร่อย ตอนสมัยอยู่ที่ สิงคโปร์นะคะเขามีร้านจีนขายแกงหัวปลาโดยเฉพาะเลย เขาเก่งเรื่องทำแกงหัวปลาเนี่ย หัวปลาแบบหัวปลาทะเลใหญ่ๆเลยไม่ใช่หัวแค่นี้นะ เนี่ยดูแต่ กลมกล่อมมาก ดูสีน้ำแกงนะ เห็นไหมเนี่ยบอกให้ใส่ปาปริก้าเข้าไปมันก็จะ ปาปริก้ามันไม่เผ็ดนะคะแต่มันให้สีสันสวยงาม ชอบมากเลยค่ะ ชอบกินหัวปลา นะคะจะปลานึ่ง ปลาทอด เนี่ยค่ะ มันมีความอร่อยค่ะครีบปลาเนี่ยค่ะ อย่าลืมนะคะ เวลาเราเอาปลาไป มาครั้งแรกเนี่ย เราเอาปลาไปล้างเกลือ กับขมิ้นผงขมิ้นชัน ปลาจะออกมาอร่อยไม่มีคาว นี่พี่จุ๋มกำลังกินครีบปลาอยู่ค่ะ ไอ้ที่มัน หายใจล่ะ อร่อย คุณไม่รู้ แล้วหัวปลาไม่แพงนะ เพราะคนที่นี่เขาไม่มีใครกินกัน <laughs> อร่อย อร่อยมากๆเนี่ยพอหัวปลามีไขมันมีทุกอย่างอยู่ในนี้เลยค่ะ แล้วก็มีกระดูกอ่อน โอ้โหจริงๆเลยค่ะ ให้เอาสเต็กมาแลกก็ไม่เอา เพราะกินเนื้อไม่ได้ <laughs> เนี่ยค่ะ คนบางคนไม่กินหนังไก่ไม่กินหนังปลาคุณรู้ไหมว่าหนังปลานี่มีคอลลาเจนสูงมากดูดิหน้าพี่จุ๋มเนี่ยเด้งไหม เพราะกินอาหารเป็นค่ะ หน้าเด้งหน้า เต็ม นะฮะ โอ้โหสุดยอดเลย แล้วปลานี่ คุณทำรสพอประมาณไม่รสจัดนะคะ รสแบบกลมกล่อม กลมกล่อม นะคะ กลมกล่อมในรสดีที่สุดไม่เปรี้ยวจัดไม่เค็มจัด จริงๆเลยค่ะอร่อยมาก เวลาคุณดูดหัวปลาเนี่ยนะคะ มันมีรสชาติซึ่งเนื้อปลามันก็เป็นรสปกติธรรมดา แต่หัวปลาเนี่ยมันมีความมัน ความอร่อย เหมือนคนเคยกินไหมฮะแก้มปลาน่ะ น่ะดูสิ พี่ไม่ได้พูดอย่างนู้นอย่างนี้นะ เนี่ยไขมันปลาโอเมก้า3เนี่ยอยู่ตรง ตาปลา ตาปลาเป็น อุปกรณ์สำคัญที่สุดของปลา ถ้าปลามองไม่เห็นก็ตายง่ายเหมือนกันเถอะถูกกินน่ะ นี่แต่ตาปลานี่มีไขมัน และไขมันปลาก็คือโอเมก้า3เหมาะ สำหรับมนุษย์อย่างเรานะคะ พี่จุ๋มไม่ได้ไปเลือกปลาในตู้สดๆนะ พี่ไม่ได้ไปเลือกชีวิตใครนะ พี่ไปดูไอ้ตามซุปเปอร์มาร์เก็ตที่เขามีวางขายไว้แล้วห่อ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  ปลาตายแล้วอะไรเงี้ย แล้ว คือไม่มี พี่ว่าไม่มีใครกี่คนนะที่กินหัวปลาแต่มีไม่กี่คนนะ ที่จะมีลักษณะพิเศษ วันนี้น้องเห็นแล้วมั้ยกินหัวปลากินตาปลา ก่อนจะจบ เดี๋ยวจะลืม ไข่ปลาโอ้โหนี่ไข่ปลา เมืองไทยเมือง อยู่อังกฤษเกิดมาก็อยู่มานี่ก็จะ30 กว่าปีเพิ่งเคยเห็นไข่ปลาเป็นยวงยวงเลยนะเนี่ยไข่ใหญ่เท่าฝ่ามือพี่เนี่ย ไข่ปลาคอดนะฮะ โอ้ไม่รู้เขาปลามาจากไหนสงสัยมันในฟาร์ม เดี๋ยวค่ะ ทำขวดน้ำล้ม เดี๋ยวจะหก แล้วไข่ปลาเนี่ยนะ มีคุณค่าทางอาหารมากเลยค่ะแน่นมากพอกินเข้าไปนี่รู้สึกเลยว่า สารอาหารเยอะมาก เนี่ยเพราะว่าคุณ ปฏิวัติดวงแก้วชอบกินไข่ปลา พี่จุ๋มก็ไม่ได้กินบ่อยหรอกนะนานๆทีนานๆจะไปเจอค่ะ บ้านอยู่ตรงนี้โชคดีจังเลย อาหารการกินไม่แพง พี่ว่าไม่แพงนะ เปรียบเทียบกับคนที่อยู่ ลอนดอนอะไรอย่างเงี้ยอาจจะแพง ที่นี่พี่ว่าอาหารก็ พอสู้อะค่ะพอสู้ นะคะ กระดูกปลา โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวจะยาวเกินไป ก็อย่าลืมคลิกไลค์คลิกแชร์แชร์ไปให้ ปู่ย่าตายายดูนะคะ ทานหัวปลา หัวปลาใหญ่ๆก็ได้หัวปลาเล็ก ถ้าเราไม่มีปลาหัวปลาใหญ่ก็ใช้หัวปลาเล็กปลาซีบาส อะไรก็ได้พี่ชอบกินหัวปลาทูด้วย <laughs> พี่จุ๋มค่ะ Sopit Todhunter ค่ะ ให้ทุกคนที่มาเห็นคลิปนี้สุขภาพแข็งแรงนะคะ ทานอาหารที่ดีที่ถูกต้องค่ะ บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันในวิดีโอหน้าค่ะ